ไลฟ์อยู่ปะ
ทั้งหมด
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยล่ะมาเลยล่ะมา มาเลยล่ะ
มาแล้วครับเมื่อ
เมื่อกี้
กี้คุยธุรกิจหมื่นล้านอยู่ครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้นึกว่าคุยแป๊บเดียว
อืม
พร้อมอย่างรอบนี้เออเนาะพี่อินเมนตลกมากอะปาครับมีนปิงแรปอยู่ เฮ้ยคุณอินเขาเป็นแฟนคลับเราเหมือนกันนะเขามาตามดูเราเนี่ย
ใช่
มีคุณอินก็มีครูวิงด้วยอะครูวิงอะ ครูวิงเนอร์อะ พ่อค้าแม่ขายเสื้อเหรอครับวันนี้
ว่าจะขายประมาณเดือนละ2 ครั้งครับ ร้องเพลงให้คุณเนี่ยฟังหน่อย
นี่ผมมีท่อนหนึ่งเลยผมจะให้ครูวินเนอร์ Like a guiding star คือเวลาแบบตอนที่ปิงเรียนกับครูวินเนอร์แล้วแบบว่าครูวินเนอร์ชอบแบบ ลองท่อนนี้แล้วแบบน่ารักดีฮะแฟนคลับมีนคนเดียวเอาเหรอเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ผมก็จะเป็นแฟนคลับพี่เกดแค่คนเดียวเอาดิ
ไม่ไหนไม่ใช่ไหม
เข้าใจปะ
อืม
9,000ป่ะ
เออไหนเรียกดีเขาชื่ออะไรนะ
9,000
เอาไม่เอาดีกว่า9,000นะครับวันนั้นน่ะ
9,000นะ
9,000แบบงง
9,000ยังไงเนี่ย ปิงมีนออมีนปิง ปิงมีน
ปิงมีน for sure
100% มีนปิงมีน absolutely
ก็ งงเลย9,000โดนได้ไงไหนบอกว่าเนียนไงไหนบอกว่าเนียนไง อืม
มีอะไรชวนเราสองคนคุย มีนพี่ขอโทษฝากไว้นะ
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะครับ แต่ไม่เอาแบบวันนั้นแล้วนะ
จิงโจ้มีสองขาแต่หมามีสี่ขานะคะ จิงโจ้มีสองขาแต่หมามี ครับผม
ไม่ได้มีสองขา
ฮะ
ขาไปขากลับ
นั่นไม่ใช่
อืม
นี่เล่นมุกแบบนี้แล้วแฟนคลับก็ไอ้นี่ไง คุณจะแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ยเขาถามคุณจะแต่งงานเมื่อไหร่
หาให้ได้ก่อน หาให้ได้ก่อน
Hello international fans How are you เสื้อพี่มีนสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูหน่อยอุ้ยโชว์หลังด้วยว่ะอุ้ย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  มีน มีน โอ้ย
ดีไม่ระวังระวังไม่โดนกระจก
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้แกล้ง
นี่
มันแกล้ง
อันนี้25หรือ5ขวบกัน
เมื่อกี้แกล้งเมื่อกี้แกล้งทุกคนจริง
moment ป่ะเมื่อกี้ moment ป่ะ
เหมือนปะ
วันนี้นะเราจะมาบอกว่าแบบ
อืม
fan meet
spoil fan meet
fan meet fan meet ที่ไทเปเราอะเราจะบอกว่าเป็น fan meet ที่ถ้าคุณไม่ได้มาเห็นด้วยเนื้อตาตัวเองคุณจะรู้สึกเสียดายไปตลอด ชีวิตพูดจริงๆเพราะว่าโชว์แบบ น่ารักมากๆ ไม่ใช่จะอยู่กิ้วแบบว่า แบบ ดูแล้วแบบฟินอะ
อืม
จริงๆแล้วพวกเราแบบตั้งใจซ้อมกันมากวันนี้พวกเราเพิ่งไปซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงไม่ได้พักเลยแม้แต่วินาทีเดียว
ใช่ครับ ว่าจะไปเข้าสู่กรมแรงงานไปฟ้องว่าแบบใช้แรงงานพวกเราเยอะเกินไปนะครับ
ใจเย็น
ใช่แค่อยากจะบอกว่า fan meet ไทเปนี่คือแบบ สุดสุดปะ
สุด
สุดเลย
สุดสุมือละ
<laughs> คืออะไร
สุดสุมือละ
คือ
สุดสุด
สุดสุด
สุดสุดสุดทุกวันอะ
พี่มิ่งกับพี่ปิงแต่งวันไหนบอกหนูด้วยนะคะแต่งอะไรดีแต่งเพลงเหรอ
แต่งตัว
แต่งตัว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเรามีไป ไปบาหลีใช่ไหมครับมีไปบาหลีก่อนเดี๋ยวจะบินอะไรครับอีก มะรืนนี้ครับผมแล้วก็ ไปไทเปแล้วก็เดี๋ยวไปจีนครับผมจีนนี่ก็คือ สุดสุด ที่จีนจะเป็นที่เมืองหนานหนิงนะครับผมแบบว่า ก็ มาหาพวกเราได้นะครับผมมีโชว์สุดพิเศษแล้วก็ความ หล่อเหลา ของ พวกเราอยู่แต่ว่าของมีนมากกว่านะครับ มีความหล่อเหลาของพวกเรารออยู่ สู้ๆนะครับขอให้สอบ กระตุกปะ พี่มีร้องเพลงสีแชทบอกคือเก่าให้ฟัง
ลืมครับลืม
นี่ไงก็มันบนเศร้า ใช่ป่ะเพลงนี้ป่ะ
แล้วไงต่อก็ลืมแล้ว
ช่วงนี้เราเป็นนกป่ะพี่มีน
ทำไมวะอ๋อ
เนี่ยไม่ทันไงไม่ทันไง
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เนี่ยไม่ทันไง
นกด้วย
นกเหรอ
นก
นกเลยฮะ
นกเลย นก everything
อ๋อนี่เขาต่อให้เราเจ้ากายใจลายลาย
ไม่ได้ลืมเนื้อนะลืมทำนองว่าร้องไง
วันนี้เราก็มา แต่เราไม่เหนื่อยนะฮะ เราฟิตอยู่แล้ว ก็แค่จะ ต้องนอนเยอะๆหน่อย ผมขอสารภาพเลยอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมรอพี่ก้องประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับเขาบอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คือหิวข้าวมากตอนนี้
เขาบอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบ ทำไมเขาแบบติดแกรมขนาดนี้
ใช่
ไม่เข้าใจเลย แล้วก็ แฟนมีที่ไทยอ่ะก็เห็นคุณเคเขาแบบไปไลฟ์อย่างงู้นอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวนะประกาศ
เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับรอประกาศ official นะครับผมบอกเลยว่ามีปีนี้ทุกคนห้ามพลาดมากๆเพราะว่าตอนนี้ ผมมากำลังผมไม่กำลังดิผมอะ คิดไว้แบบแบบอยากร้องเพลงนี้อยากแบบอยากทำโชว์แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบว่า จะได้ให้แบบว่า ครับผม ใช่ผมกับพวกอะไรใน TikTok ผมเห็นอยู่ ทาครีมก็พูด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  สกินแคร์กี่ตัวทุกคนได้นับไหมครับผมถามจริง มันเยอะมากอะ แล้วก็ คือเอางี้คือถ้าสมมุติว่าแบบ มีที่ไทยถ้าสมมุติว่า แฟนคลับไม่มากดไหม
ก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกเสียดายหรือเปล่า
อ้าว อุ้ยพูดขนาดนี้นะ
พูดไปงั้นก่อน
เอ้าไม่ได้พูดไปงั้นก่อนไม่ได้
พูดไปก่อนพูดไปก่อน พูดไปก่อน เพราะเดี๋ยวจะมีอะไรมาให้อัปเดตแน่นอน
พี่มีนเตรียมเพลงแล้วนะ มีไทยอ่ะสีแชทก็คือเก่า
เออว่ะถือว่าเรา
ไม่เอา
จะลองเปลี่ยนเว
หาทำ
เขาบอกว่ามีนดีดๆเหมือนตอนขายเสื้อผ้าหน่อยจ้า
จะลงไลฟ์ครับผมจะดีดตอนนั้นแหละ ดีดตอนจะลงไลฟ์
แล้วก็ฝาก มี2ตัวนะครับเป็น มีโฆษณา1ตัวแล้วก็มีพรีเซนเตอร์1ตัวนะครับผมเป็น เป๋าตังเปอันนึงนะครับแล้วก็มี เมเลสกานะครับผมที่เพิ่ง launch วันนี้เลยนะครับก็ฝากทุกคนไปแชร์กันเยอะๆแล้วแบบว่าใครอยากได้สี ไหนก็คือมีสีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ โอเคแล้วก็มี
It's skin
อิสกินนะครับผมที่เป็น Korea Trip นะครับก็
ก็คือจะบอกว่าทริปเนี้ยคือสนุกกว่าทริปแรกแน่นอนจะบอกให้
ช่วง เป็นไงจะมีไหมสุดๆปะ
แบบสุดๆเลยครับผมทริป
ไม่ได้
สุด
โอเค ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมก็ไปเกาหลีด้วยกันสนุกแน่นอนครับ จะได้ไปอันยองอันยองกันซะหน่อย
ๆไม่ใช่
เดี๋ยว จะ Ping can you be my boyfriend for 10 seconds?
สัก
อุ้ยคนนี้เขาแบบเนี้ยอยากไปแฟนมีที่ไทยนะคะแต่พอดีแบบขาหักไม่น่าหายทันเสียใจมาก
โอ้ไม่เป็นไรครับ
โอ้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว
ดูไลฟ์เอาดูไฮไลท์เอา
มีเหรอแป๊บนึง
ดูไฮไลท์ดูไฮไลท์ดูไฮไลท์
อ๋อดูไฮไลท์ ดูไลฟ์มานี่พี่ก้องขนลุกแล้วนะ
อืมกูก็ขนลุก
<laughs> เออ ทุกคนไปแท็กในทวิตเร็วๆบอกว่า เมื่อไหร่เคจะถึงบ้านมีนหิวแล้ว มีนหิวแล้วปิงหิวกว่าอ่ะ
คนเดียวเหรอเนี่ย เออ
มีนหิวแล้วปิงหิวกว่า
ตัวเพลินซะแล้ว
อุ๊ย โป๊ะ พี่ก้องมาพิมพ์
นี่ไงพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เคอยู่ไหนแล้วอ่ะหิวแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ท้องร้องไม่รู้จะ ร้องอะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ครับวันนี้คิวผมมีประมาณอีก5 นาทีแล้วผมต้องกลับแล้วนะฮะ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวของที่บ้านเคจะค่อยๆหายไปทีละชิ้นนะถ้าเคไม่เชื่อเคก็ รอดูแล้วกัน
ในตู้เย็นในตู้เย็นในตู้เย็น
ในตู้เย็นน้อยไป
ฮะ
บน ต้อง เคอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้วเนี่ย งงมาก
หายไปแล้วกำลังเดินมาแน่เลย
หายไปแล้ว จริงเหรอ
เดินมาปะไม่รู้เหมือนกัน
กำลังเดินมาเหรอคะ มาเถอะคุณเค เห็นไหมพี่ก้อง เขาบอกมาเถอะคุณเคแล้วคุณก้องต้องแบบกดดันแล้วนะ โอเค เราจะไปเตรียมตัวแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์ รอพี่ก้องนะครับผม
เฮ้ย
มาป่ะมาป่ะเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
ลุ้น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 
เปิดตัว
ค่ะ
เค
สวัสดีครับ
เคมานี่เร็ว
สวัสดีครับ
เค เคมานี่เร็ว
พี่ก้องถึงขั้นไปซื้อมาเลยเหรอ
อยากกินเร็วๆกลับไปกินที่บ้านค่ะ
เค
โทรบอกพ่อบอกแม่ค่ะให้ทำ
เพราะว่าพอพี่ก้องมาปุ๊บปิดไลฟ์เลย
ว่าแล้ว
บ๊ายบาย
พี่ก้องซื้อมาเยอะ
เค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 มานี่วันนึงมาทักทายแฟนคลับก่อน
มาถ่ายแฟนคลับหน่อยสิครับ
อันนี้ ที่ทักทายแฟนคลับก่อน
ทักค่ะ
เคบ๊ายบายไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
บายครับเดีย
บ๊ายบาย